อันเนี้ยค่ะก็จะเป็นวิธีการที่เดี๋ยวเราอะค่ะจะเอาสายตัวเนี้ยค่ะไปเชื่อมต่อเข้ากับตัวนี้นะคะซึ่งลูกค้าบางคนนะคะอาจจะยังงงๆอยู่ว่าตัวเนี้ยค่ะมันจะต้องใส่ยังไงใช่ไหมคะเริ่มแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดตรงฐานตัวนี้ออกก่อนเลยนะคะพอเราถอดออกมาได้แล้วอะค่ะสายตัวเนี้ยคือมันจะต้องต่อเข้ากับ ตัวตรงนี้ นะคะเนี่ยค่ะตรงช่องตรงนี้เนาะ วิธีการนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องประกอบ ส่วนพวกเนี้ยเข้าไปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวทางเราจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะเหมือนว่าพอเราใส่เข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วอะค่ะให้สอดตัวเนี้ยค่ะเข้าไปด้านในตรงนี้ นะคะให้ทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลย นี่ค่ะ เขาก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะทะลุกันออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็ใส่เข้าไป ให้เข้าล็อกเข้าเกลียวเขาอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บคราวนี้ค่ะมันจะต้องแบบให้มาสอดเข้าที่ตัวนี้นะคะใส่เข้าไป ตรงนี้ เมื่อเขาทะลุออกมาอย่างนี้แล้วอะค่ะ ให้นำตัวนี้ค่ะใส่เข้าไปที่ตรงนี้โดยการที่เราหันตัวนี้ลงนะคะ พลิกกลับด้านตัวที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะลงไป แล้วก็ใส่เข้าไปให้แน่น หลังจากนั้นนะคะให้ลูกค้าค่ะใส่ฐานใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะถ้าเกิดสมมุติว่ามันจะเป็นการใช้งานแล้วแล้วก็ให้ใส่ตัวตรงนี้ค่ะให้ตรงเกลียวเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะเมื่อตรงเกลียวเขาพอดีอะค่ะ เราก็จะสามารถไขน็อตตรงนี้ได้พอดีเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการต่อสายระหว่างตัวฝั่งที่ใส่รหัสนะคะ ตัวนี้ไปยันตัวที่ใส่ด้าน ฐานด้านนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะจะเป็นคร่าวๆนะคะ